สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ วันนี้ครูจะแนะนำการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ วิทยาการคำนวณคืออะไร วิทยาการคำนวณนะคะ มีชื่อภาษาอังกฤษเรียกว่า Computing Science เป็นวิชาที่มุ่งเน้นการเรียนการสอน ให้นักเรียนสามารถคิดเชิงคำนวณ หรือ Computational Thinking มีพื้นฐานความรู้ด้านเทคโนโลยีดิจิทัล หรือ Digital Technology นะคะ และมีพื้นฐานการรู้เท่าทันสื่อและข่าวสาร หรือ Media and Information Literacy ค่ะ สำหรับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดนะคะ มาตรฐานการเรียนรู้ สาระที่ 4 เทคโนโลยีนะคะว 4.2 เข้าใจและใช้แนวคิดเชิงคำนวณในการแก้ปัญหาที่พบในชีวิตจริงอย่างเป็นขั้นตอน และเป็นระบบ ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารในการเรียนรู้ การทำงาน และการแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ รู้เท่าทัน และมีจริยธรรมค่ะ สำหรับตัวชี้วัดนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ มีอยู่ด้วยกัน 5 ตัวชี้วัดดังนี้ค่ะป 5/1 ใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหา การอธิบายการทำงาน การคาดการณ์ผลลัพธ์จากปัญหาอย่างง่ายป 5/2 ออกแบบและเขียนโปรแกรมที่มีการใช้เหตุผลเชิงตรรกะอย่างง่าย ตรวจหาข้อผิดพลาดป 5/3 ใช้อินเทอร์เน็ตในการค้นหาข้อมูล ติดต่อสื่อสารและทำงานร่วมกัน ประเมินผลความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะคะป 5/4 รวบรวมประเมินนำเสนอข้อมูลและสารสนเทศ ตามวัตถุประสงค์ โดยใช้ซอฟต์แวร์หรือบริการอินเทอร์เน็ตที่หลากหลาย เพื่อแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวันป 5/5 ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัย มีมารยาท เข้าใจสิทธิและหน้าที่ของตน เคารพในสิทธิของผู้อื่น แจ้งผู้เกี่ยวข้องเมื่อพบข้อมูลหรือบุคคลที่ไม่เหมาะสมนะคะ สำหรับการแนะนำบทเรียนวิทยาการคำนวณในวันนี้นะคะ ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ และฝากกดติดตามกด Subscribe ให้คุณครูด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามการเรียนการสอนในเรื่องต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ